สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับครูแป๊กนะครับ วันนี้จะมาพูดเรื่อง inheritance ของกรุ๊ปเลือด เอ บี โอ นะครับว่าจากพ่อแม่กรุ๊ปเลือดหนึ่งลูกเป็นอีกกรุ๊ปเลือดหนึ่งได้หรือเปล่า หรือจำเป็นจะต้องเป็นกรุ๊ปเลือดเดียวกันนะครับ โอเคครับ inheritance of เอ บี โอ blood group นะครับ อย่างแรกเนี่ยเราจะต้องรู้ก่อนว่า blood group คืออะไรนะครับกรุ๊ปเลือดของเราเนี่ยที่เรารู้จักกันดีก็มีกรุ๊ป A B เอ บี แล้วก็ O ใช่ไหมทีนี้แล้วจริงๆมันคืออะไรกันแน่นะครับ เรามาดูแบบนี้ดีกว่า สมมุติว่าอันนี้เป็นเส้นเลือด อันนี้เป็นเส้นเลือดนะครับ แล้วเราก็มี red blood cell ที่อยู่ในเส้นเลือด อ่า เอ บี โอ เนี่ยเป็นชื่อแอนติเจนนะครับ ถ้าเราจำได้แอนติเจนก็คือโปรตีนหรือโมเลกุลที่อยู่บน surface ของเซลล์นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยโปรตีนพวกนี้มันก็จะอยู่บน surface ของเซลล์เม็ดเลือดต่างๆเหล่านี้นี่เองนะครับ อ่าทีนี้สมมุตินะสมมุติว่า คนหนึ่งกรุ๊ป A กรุ๊ป A นะครับอีกคนกรุ๊ป B แล้วก็กรุ๊ป เอ บี แล้วก็กรุ๊ป O นะครับ เรามาดูลักษณะของเลือดเขากัน อ่าสีแดงนี่คือ red blood cell นะครับ เซลล์เม็ดเลือด คนที่กรุ๊ป A เนี่ยก็จะมีโปรตีนชนิด A อยู่บนผิวของเซลล์อ่าขอเขียนง่ายๆเป็นแบบนี้แล้วกัน A คนที่เป็นกรุ๊ป B นะครับก็จะมี โปรตีนชื่อว่า B อยู่บนผิวเซลล์ คนที่กรุ๊ป เอ บี ก็จะ มีทั้ง A และ B อยู่บนผิวเซลล์นะครับ ส่วนคนที่กรุ๊ป O O เหมือนเลขศูนย์คือไม่มี มันก็คือไม่มีทั้ง A และไม่มี B อยู่บนผิวเซลล์นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราจะเขียนว่า แอนติเจน นะครับ ก็คือโปรตีนบนผิวเซลล์นั่นเอง ทีนี้ตรงข้ามกับแอนติเจน ตัวที่จับแอนติเจนได้ก็คือ แอนติบอดีนะครับ แอนติบอดี ทีเนี้ยเวลาที่โมเลกุลมันจับกันน้ำหนักจะเป็นยังไง เพิ่มขึ้นถูกไหม ถ้ามันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆหนักมาก แล้วมันลอยอยู่ในของเหลว มันจะเกิดอะไรขึ้น มันก็จะตกตะกอนถูกไหมครับ ดังนั้นเราลองจินตนาการ ถ้าคนกรุ๊ปเลือด A มีแอนติบอดี A ก็แปลว่ามันเป็นแอนติบอดีที่จะไปจับกับกรุ๊ปเลือด A ใช่ไหมจับกับโปรตีน A เพราะฉะนั้นมันทำให้เลือดตกตะกอน ดังนั้นคนที่เป็นกรุ๊ป A เนี่ยจะมีแอนติบอดี A ไม่ได้นะครับ มันก็จะต้องมีแอนติบอดีชนิดตรงข้าม นั่นก็คือ แอนติบอดีชนิด B นะครับอขอเขียนว่า anti B ดีกว่า จะได้ไม่สับสนนะครับ anti B เพราะฉะนั้นคนที่เป็นกรุ๊ป B มีโปรตีน B บนผิวก็ต้องมีแอนติบอดีชนิด anti A นะครับ เพราะฉะนั้นคนที่มี A และ B อยู่บนผิวในกรุ๊ป เอ บี เขาก็จะไม่มีแอนติบอดี A หรือแอนติบอดี B เลยนะครับ ส่วนคนที่เป็นกรุ๊ปเลือด O ไม่มีแอนติเจนบนผิวเลย เพราะฉะนั้นเขาก็จะมีทั้ง anti A อ่า anti A และ anti B นะครับ antibody B ลอยอยู่ในเลือดเขานะครับ เพราะฉะนั้นสมมุติกลับมาดูรูปขวามือของเรานะครับ อันนี้เป็นเส้นเลือดแล้วก็มี โปรตีนของเขาอยู่นะครับ สมมุติว่าโปรตีนของคนนี้เป็นกรุ๊ปเลือด A แล้วกัน ก็มีโปรตีน A อยู่บนผิวใช่ไหม เพราะฉะนั้นสิ่งที่ลอยอยู่ในเลือดของเขาก็คือ แอนติบอดีชนิด B อย่างนี้นะครับ นั่นแปลว่ามันมี implication ยังไง ก็แปลว่า เวลาการถ่ายเลือดเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปที่หน้าถัดไป ดังนั้นมันจะนำมาสู่เรื่อง blood transfusion ก่อน นั่นคือการถ่ายเลือดนะครับ blood transfusion อ่ะ กรุ๊ป A ให้เลือดกับใครได้ครับ เราพอจะจำได้แล้วว่าคนกรุ๊ป A ให้เลือดใครได้บ้างนะครับ A donate blood ให้กับคนกรุ๊ปเดียวกันได้ใช่ไหม และ เอ บี ก็ได้เหมือนกันใช่ไหมครับ but not to B or O นะครับ เรามาดูเหตุผลกันว่าทำไมนะ คนที่มีกรุ๊ปเลือด A ตรงนี้ที่เป็น recipient หรือคนรับเลือดเนี่ย คนนี้มี antibody อะไรครับ anti B ใช่ไหม คนที่มี กรุ๊ปเลือด เอ บี มี antibody อะไรครับ ไม่มี antibody A หรือ B เลย นะครับ ดังนั้นเนี่ยก็แปลว่าอะไร ถ้าเราให้เลือดกรุ๊ป A ไป สมมุติว่า อ่ะ อันนี้เป็นเลือดกรุ๊ป A มี A ลอย มี A อยู่ที่ผิวใช่ไหม ให้เลือดมาถึงคนกรุ๊ป A ด้วยกัน คนกรุ๊ป A มี antibody B เพราะฉะนั้น antibody B จะมาจับกับ โปรตีนบนผิวได้ไหม ไม่ได้ ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเลือดมันก็เลยสามารถลอยเข้าไปในเลือดของอีกคนหนึ่งที่เป็นคนรับได้ เช่นเดียวกันนะครับ คนกรุ๊ปเลือด เอ บี เนี่ย ไม่มีแอนติบอดี ต่อต้าน A หรือ B เลย เพราะฉะนั้นคนกรุ๊ป A ก็สามารถให้เลือดไปได้ เพราะเขาไม่มีแอนติบอดีที่จะมาไล่จับ โปรตีน A บนเม็ดเลือดนี้บน blood cell นี้นะครับ ในขณะที่เขาไม่สามารถนะครับไม่สามารถ donate เลือดให้กับกรุ๊ป B หรือกรุ๊ป O ได้ เพราะว่าอะไร เรารู้แล้วว่าคนกรุ๊ป B มี แอนติบอดี ตรงกันข้ามใช่ไหมก็ต้อง anti A ดังนั้นถ้าเราเอา เลือดคนนี้เลือดของกรุ๊ป A เนี่ยซึ่งมีแอนติเจน A อยู่บนผิวเซลล์เยอะมาก ไปให้คนกรุ๊ปเลือด B เกิดอะไรขึ้นครับ แอนติบอดี A เนี่ยก็จะมาไล่จับแอนติเจนบนผิว ของเซลล์ของ donor ใช่ไหมครับ ดังนั้นมันก็จะเกิดการตกตะกอนของเลือดในเส้นเลือด แล้วคนนั้นก็อาจจะตายได้เหมือนกันนะครับ เช่นเดียวกันคนที่เป็นกรุ๊ป O เนี่ย เขามี ทั้ง anti A และ anti B ใช่ไหมเพราะฉะนั้นคนกรุ๊ป O เนี่ยไม่สามารถรับเลือดจากคนกรุ๊ป A หรือกรุ๊ป B หรือกรุ๊ป เอ บี ได้เลย เพราะเขามีแอนติบอดีทุกชนิดเลยอยู่ในเส้นเลือดนะครับ ดังนั้นรับไม่ได้นะครับ เขาก็จะรับเลือดจากคนที่เป็นกรุ๊ป O เท่านั้นได้ เพราะว่าคนกรุ๊ป O เลือดกรุ๊ป O ไม่มีแอนติเจนเลยนะครับ anti A และ anti B เนี่ยก็ไปหาอะไรบนนั้นไม่เจอ เพราะฉะนั้นเลือดก็จะไม่ตกตะกอนนะครับ นี่ก็คือไอเดียของการถ่ายเลือดหรือ blood transfusion นะครับ ทีนี้ไปที่เรื่องที่เราเกริ่นไว้ตอนแรกนะครับ นั่นก็คือการ ถ่ายทอดเลือดนะครับ การถ่ายทอดเลือด จากรุ่นหนึ่งสู่รุ่นหนึ่งนะครับ หรือ inheritance นั่นเอง คนที่เป็นกรุ๊ป A นะครับ เราเรียกลักษณะหรือฟีเจอร์ที่เรา observe ได้เนี่ยว่า phenotype นะครับ สมมติว่าเป็นกรุ๊ป A กรุ๊ป A แล้วก็กรุ๊ป B กรุ๊ป เอ บี แล้วก็กรุ๊ป O นะครับ ทีนี้ลักษณะจีนที่อยู่ในร่างกายเราเนี่ย เราเรียกว่า genotype นะครับ genotype เรามี allele อยู่ สาม ชนิด นั่นก็คือขอเขียนเป็นโน้ตไว้ตรงนี้นะครับ เป็น allele ไอ เอ นะครับ ซึ่ง codes for A antigen นะครับ นั่นก็แปลว่าถ้ามี ไอ เอ ปุ๊บ ผิวเซลล์ ผิว red blood cell ตรงนี้จะมีกรุ๊ปเลือด จะมีโปรตีน A อยู่บนผิวนะครับ ในขณะที่ถ้าเป็น allele ไอ บี ก็จะ codes for B antigen นะครับ ส่วนอีก allele หนึ่งเป็นตัว I เล็ก อ่า โทษทีเขียนผิด I เล็กนะครับ I เล็ก codes for nothing นะครับ ไม่ได้โค้ดให้อะไรเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราวาดรูปเวลาที่เซลล์มันเป็นแบบนี้นะครับ เซลล์นี้ก็จะมีกรุ๊ปมีโปรตีน B อยู่บนผิว ส่วนคนที่มี I เล็กเนี่ยก็อาจจะไม่มีอะไรเลยใช่ไหมครับ แต่ทีเนี้ยในแต่ละคนเราจะ carry ทีละสอง allele คู่กันนะครับ ดังนั้น จีโนไทป์ที่เป็นไปได้สำหรับคนกรุ๊ปเลือด A เนี่ยก็คือ ไอ เอ ไอ เอ แบบนี้นะครับ หรือ ไอ เอ I เล็กนะครับ อันนี้ก็เป็นกรุ๊ปเลือด A เหมือนกัน เพราะว่าอะไร เพราะว่า I เล็กเนี่ยเป็น recessive allele หรือยีนด้อยนั่นเองนะครับ ดังนั้นพอ I ไอ เอ กับ ไอ บี ทั้งคู่เนี้ยมันเป็น dominant allele นะครับ ดังนั้นพอ dominant อยู่กับ recessive ยีนเด่นอยู่กับยีนด้อย ก็ต้องแสดงลักษณะเด่นออกมานะครับทำให้เจ้าเจ้าจีโนไทป์เนี้ยแสดงลักษณะกรุ๊ป A นะครับ เช่นเดียวกันถ้า you มีแค่ allele A ใหญ่ A ใหญ่ มันก็ต้องเป็นกรุ๊ป A อยู่แล้วนะครับ ทีนี้มาดูของกรุ๊ป B คนที่เป็นกรุ๊ป B เนี่ย จีโนไทป์ที่เป็นไปได้ก็ต้องเป็น ไอ บี ไอ บี ก็คือยีนเด่นทั้งคู่นะครับ แล้วก็หรือ allele ไอ บี I เล็กก็ได้นะครับ ยีนเด่นอยู่กับยีนด้อยก็ต้องแสดงลักษณะของเด่นนะครับ ส่วนกรุ๊ปเลือด เอ บี นะครับ จีโนไทป์ที่เป็นไปได้มีแบบเดียวเลยคือ ไอ เอ ใหญ่ แล้วก็ B ใหญ่แบบนี้นะครับ ลักษณะแบบนี้พิเศษนิดนึงตรงที่ว่าทั้ง I ทั้ง A และ B เนี่ยมันเป็นยีนเด่นทั้งคู่เป็น dominant ทั้งคู่นะครับ ดังนั้นเราเลยเรียกจีโนไทป์แบบนี้ว่า codominance นะครับ มันพิเศษตรงที่ว่าเด่นทั้งคู่แล้วก็แสดงออกทั้งคู่เลยนะครับ ในขณะที่คนกรุ๊ปเลือด O เป็นอะไร ก็เป็นอะไรไปไม่ได้นอกจาก I เล็ก I เล็กแบบนี้นะครับ ทีนี้เราลองมาดู inheritance นะครับ สมมุติว่าพ่อแม่ parent genotype genotype นะครับ พ่อเป็นกรุ๊ป A แต่เป็นกรุ๊ป A แบบไม่ใช่ pure breed นะครับ หรือว่าไม่ใช่ไม่ใช่แบบพวกเลือดแท้นะครับ ก็เป็น ไอ เอ ใหญ่ แล้วก็ I เล็กใช่ไหม ส่วนแม่เป็นกรุ๊ป B สมมุติเหมือนกันว่าไม่ใช่ pure breed เป็นแบบ heterozygous นะครับ ดังนั้นเราลองมาเขียนก่อนว่า phenotype type โทษที คนนี้คือกรุ๊ป A คนนี้คือกรุ๊ป B ใช่ไหม ทีนี้เวลาที่พ่อแม่สร้างแกมีตนะครับ หรือสร้าง sex cell นั่นเอง sex cell genotype ถ้าจำ genetic ได้นะครับ มันก็ต้อง split ออกจากกัน ดังนั้น ไอ เอ ใหญ่กับ ไอ เอ เล็กจะต้องให้สมมุติว่าคนนี้เป็นเป็นพ่อ ให้สเปิร์มได้ สอง แบบ แบบหนึ่งตัวหนึ่งคือ carry A ใหญ่ อีกตัว carry I เล็กใช่ไหมครับ ในขณะที่คนที่เป็นแม่สร้างไข่ ก็จะมีไข่อยู่ สอง แบบ คือไข่ที่ carry ยีนเด่นกับไข่ที่ carry ยีนด้อยนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่ปล่อยสเปิร์มเข้าไปผสมกับไข่เนี่ย มันก็เป็น random process นะครับ ดังนั้นเราก็จะสามารถสร้าง Punnett square เพื่อผสมในทุกความเป็นไปได้นะครับ ก็เอานี่มาไว้หัวตารางนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็คือ ไอ เอ I เล็ก แล้วก็เอาของแม่มาไว้อีกหัวตารางด้านหนึ่งนะครับ ไอ บี ใหญ่กับ I เล็กนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ได้คืออะไร คนนี้ก็จะเป็น ไอ เอ ใหญ่ผสมกับ ไอ บี ใช่ไหม เพราะว่ามันคือตรงนี้ผสมกับตรงนี้นะครับ ในขณะที่ช่องนี้จะเป็น ไอ บี I เล็ก ช่องนี้เป็น ไอ เอ I เล็ก และช่องนี้เป็น I เล็ก I เล็ก นะครับ เพราะฉะนั้นสรุป genotype ของ offspring ที่จะได้ของลูกนะครับ offspring genotype ก็จะได้ ไอ เอ ไอ บี แล้วก็ ไอ เอ I เล็ก ไอ บี I เล็ก แล้วก็ I เล็ก I เล็ก นะครับ ในอัตราส่วนเท่ากับ หนึ่ง ต่อ หนึ่ง ต่อ หนึ่ง ต่อ หนึ่ง เพราะฉะนั้นมีโอกาสได้ทุก allele เลย ทีนี้มาดูว่าสำคัญละ phenotype หรือกรุ๊ปเลือดของลูกที่เป็นไปได้มีอะไรบ้าง ก็คือคนนี้เป็นกรุ๊ปอะไรครับ เอ บี คนนี้ยีนเด่นอยู่กับยีนด้อยก็ต้องดูลักษณะของยีนเด่น คนนี้ก็เป็นกรุ๊ป A นะครับ คนนี้ก็เป็นกรุ๊ป B I เล็ก I เล็ก คนสุดท้ายกรุ๊ปอะไร กรุ๊ป O นะครับ ดังนั้นจะเห็นว่ามันมีความพิเศษตรงที่ว่าพ่อแม่เนี่ยคือกรุ๊ป A กับกรุ๊ป B ถูกไหม แต่ลูกเป็นไปได้ทุกกรุ๊ปเลยในเปอร์เซ็นต์ที่เท่าๆกัน เพราะว่าสัดส่วนมันคือ หนึ่ง ต่อ หนึ่ง ต่อ หนึ่ง ต่อ หนึ่ง ทั้งหมดเลยนะครับ นั่นคือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับแต่ละกรุ๊ปเลือด ดังนั้นไม่ใช่ว่าพ่อเป็น A แล้วแม่เป็น B ลูกจะต้องเป็น A หรือ B เท่านั้น แต่มันขึ้นอยู่กับว่า จีโนไทป์ของพ่อแม่เป็นยังไง แล้วเราก็ลองทำ genetic diagram แบบนี้นะครับ แล้วเราก็จะได้ว่าลูกควรจะเป็นกรุ๊ปเลือดอะไรได้บ้างครับ เดี๋ยวในคลิปถัดไปเราลองไปทำแบบฝึกหัดกันนะครับ